สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ตอนนี้นำเสนอกล้วยหอมเขียว สุกคาเครือครับผม เพิ่นห่ออย่างดีเจ้าของเพิ่นครับ เริ่มสุกก็มีครับ โอ้ ครับ เอาไปขายราคาบ่น้อยนะครับนี่ หมากสวยงามซะเหลือเกินครับผม เพิ่นเอาไม้ไผ่มาสักค้ำไปครับ บ่ซั้นพาโหงยครับ ต้นซุมนี้ก็ต้นยังน้อยครับนี่ ก็สิเป็นพันธุ์เดียวกันละมั้งครับ กล้วยหอมเขียวครับ ถามเจ้าของว่านะครับผม ครับ ฝากช่องจ่าใจ M1 ด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ